ยามเย็นบนสะพานชลมาศวิถี ไม่ใช่ยามเย็นนะเนี่ย 3 ทุ่ม 10 นาที นะคะ โอ้โอ้ไฟส่องแสงข้างล่างรถด้วยวิ สวยสวยสวยโน่นเราไปเจอสะพานไอ้นั่นแล้ว สะพาน เราถึงวงเวียน
ควายก่อนครับ
สะพานควายสะพานควาย ควายชลบุรีดูดิประดับประดาสวยนะ
เขาเล่นสี
เออเขาควาย
นี่กำลังทำออกไปอีกไง
เออ
ควายเนี่ย
ควายสัญลักษณ์ของชลบุรีเขา วิ่งควายมีงานวิ่งควายไง เทศกาลวิ่งควาย โอ้ยดูเขาทำยื่นไปในทะเล
ชลบุรี
ชลบุรี
จะเว้นบ่เห็นมัน
ชนตรงเนี้ยอยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์เรือใบ วงเวียนเรือใบ
ผ่านปลามาหรือเป็นบ่
นู่นปลาฉลามอยู่ข้างหน้า
ปลาโลมาคือฉลาม
ฉลามดิ
เหรอ ปลาโลมาต้องตรัง
ปลาโลมาต้องนคร
โลมาละครเออของเราพยูน
ของเราพยูน
เอาอีกแล้วสับสน
รับสนแต่คนหลายที่เป็นคนทุกที่
คนหลาย
เป็นคนไม่มีสติ มีสตังค์แต่ไม่ค่อยมีสติ
แต่มีสตังค์ดีกว่าครับไม่เป็นไร
อนุโลมได้ สะพานเอาวงเวียน เขาว่าไง ให้ได้พ่อผู้เบา ดุงเรื่องดำด้อยมันต้องมีได้ได้ดอได้รอคนนะ มักเดาะ ผ้าเดาะ
เบรกเดาะก่อนทำให้เบรกเดาะจนเดาะเลย
ตลาดนัดท่าเรือพลี เนี่ย
ปลาหมึกเนาะ
ท่าเรือพลี
นี่ไงตลาดปลาที่เรามาตอนกลางวัน
บอก เราขับผ่านจ้ะ
เอาอยู่บนสะพานตลาดปลามันไปได้ไง มันสุดเท่านั้นไปได้อยู่บ่ตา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 แสงสว่างเริ่มมืดแล้วนะ
เราเลี้ยวนี้ไหมครับ ไม่ใช่
ไป คาเฟ่ออนสะพาน
จีบอะไรนะ จีบห้า
จีบห้าก่อนแล้วก็คาเฟ่ออนสะพานทางโน้น
มีคาเฟ่อเมซอน
มีอเมซอนด้วยเหรอ
นี่นะ
เออใช่อเมซอน
เดี๋ยวหนีรถคันนี้ก่อน
ดีจ้ะ
มีเงินผ้าเดาะมีรถผ้าเดาะมีดดมีดดผ้าเดาะ นี่คาเฟ่ออนสะพา น
เขาก็นัดกันนะ วันเสาร์นี่นะ
เออมันก็เขาต้องกินท่องเที่ยวเหมือนเรานี่แหละ
เขาเรียกว่าอะไรนะคนทำงานนะ
มีรถพาเดาะ bye bye ชลบุร
จบคลิปคีรับผม จุมโบะ
จะโบะจะเบะ
อันนี้อะไรอย่าง
ก็ที่เขาไปนั่งเล่นเขาเชื่อมไปเป็นร้านอาหารเห็นไหมมีทางลง
อ๋อก็คือทางลงเรือ
ไม่เป็นร้านอาหาร
นี่เรากลับทางไหนเด้อทางนี้บอ
ไปลงเลย
ทางนี้ใช่ไหม
ไปได้อีกก็ไม่ไปเอาไปก็ไป มันไปเง่ามึงไปยันยังล่ะ
ไอ้บ่าวกลัว
ไอ้บ่าวกลัว
กลัว
นี่ไงพระพิฆเนศทางขึ้นเรามาเมื่อกี้ แล้วเราก็ออกซ้ายนะพอไปเจอถนนเราออกซ้าย
ครับ
ก็จะกลับพระนครจากชลบุรีไปพระนครแล้วนะคะ
ช้างสามเสียนปะ ไม่ใช่
ไม่ก็เป็นเจ้าที่เป็น
ช้างคู่
ระนาดเด้อเบรกก่อนเด้อ
ช้างคู่ที่ไหนช้างสามตัว
เออ
ช้างสามเชือก
อยากกินในนั้นนะพี่ตาดูไหมคะดิ
อะไรอ่ะ
แต่อะไรทอดไม่รู้
โอ้ย
ขนาดมีสองเครื่องกูก็จะวัวจะตายอยู่แล้ว
โอ้ยสามแล้ว
ช่วยสนับสนุนหน่อยนะคะ
ยูทูบเบอร์
ตอนนี้ไม่มีไม้ตั้งกล้อง
ถ้ามีสองเครื่องกูก็จะบ้าอยู่แล้ว
ซูมได้ไกลได้ไกล
ซ้ายปุ๊บแล้วชิดขวามีทางขึ้นถนนใหญ่นะคะ
ครับ
น่าจะกลับพระนคร น่าจะตรงลมแรงป่ะ โอเคบ๊ายบายจุ๊บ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 เดี๋ยวเจอกันนะคะ